ไม่ต้องห้ามอารมณ์ แค่ไม่ตามมัน เรื่องของอารมณ์เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นอยู่ทุกขณะ เกิดขึ้นก่อนความคิด เกิดขึ้นก่อนถ้อยคำ และเกิดขึ้นก่อนการตัดสินใจ อารมณ์จึงเป็นเหมือนกระแสที่ไหลอยู่ใต้ผิวของชีวิต บางครั้งไหลเอื่อย บางครั้งเชี่ยวกราก บางครั้งสงบจนแทบไม่รู้สึกถึงการเคลื่อนไหว แต่ไม่เคยหยุดไหล อารมณ์ไม่ใช่สิ่งแปลกปลอม และไม่ใช่ความผิดพลาดของการมีชีวิต หากแต่เป็นผลตามธรรมชาติของการกระทบ เมื่อมีการเห็น การได้ยิน การรับรู้ หรือการนึกคิด อารมณ์ย่อมเกิดขึ้นตามมาโดยไม่ต้องมีใครเชื้อเชิญ ปัญหาของชีวิตไม่ได้อยู่ที่การมีอารมณ์ แต่อยู่ที่ความเข้าใจผิดว่า อารมณ์คือเรา เป็นของเรา และต้องถูกจัดการทันทีที่เกิด ความเข้าใจเช่นนี้ทำให้ใจรีบร้อน เข้าไปจับ เข้าไปผลัก หรือเข้าไปดัดแปลงสิ่งที่ยังไม่ทันได้ถูกรู้ตามความเป็นจริง ความวุ่นวายจำนวนมากจึงไม่ได้เริ่มจากอารมณ์ แต่เริ่มจากการเข้าไปมีบทบาทกับอารมณ์ โดยไม่รู้ตัว
คำสอนที่กล่าวว่าไม่ต้องห้ามอารมณ์ แค่ไม่ตามมัน ไม่ได้เชิญชวนให้ปล่อยปละ ไม่ได้ชักนำให้เพิกเฉย และไม่ได้สอนให้แข็งกระด้างต่อความรู้สึก หากแต่ชี้ให้เห็นตำแหน่งที่ใจควรยืน เพื่อไม่ต้องถูกดึงเข้าไปในกระแสที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา การห้ามอารมณ์คือการยืนต้านกระแส ส่วนการตามอารมณ์คือการปล่อยตัวไหลไปโดยไม่รู้ทิศ ทั้งสองอย่างล้วนทำให้ใจสูญเสียความเป็นอิสระโดยไม่จำเป็น อารมณ์ทุกชนิดไม่ว่าละเอียดหรือรุนแรง ล้วนมีลักษณะร่วมกัน คือเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และเปลี่ยนแปลง การเห็นความจริงข้อนี้ไม่ได้ทำให้อารมณ์หายไปทันที แต่ทำให้ความหลงในอารมณ์ค่อยๆคคลายลง เมื่อความหลงคลาย ความเร่งรีบในการเข้าไปจัดการก็ลดลง ใจเริ่มมีพื้นที่สำหรับการรับรู้โดยไม่ต้องเข้าไปเป็นเจ้าของ
เนื้อหาธรรมะต่อจากนี้จะกล่าวถึงอารมณ์ในฐานะสิ่งที่เกิดขึ้นตามเหตุปัจจัย มิใช่สิ่งที่ต้องเอาชนะ มิใช่สิ่งที่ต้องทำให้หมดไป แต่เป็นสิ่งที่ควรถูกรู้ตามความเป็นจริง การไม่ตามอารมณ์ไม่ได้ทำให้ชีวิตขาดสีสัน แต่ทำให้ชีวิตไม่ถูกบังคับให้เล่นบทเดิมซ้ำๆอย่างไม่รู้จบ เมื่อใจไม่ถูกอารมณ์นำทาง ชีวิตจะเริ่มเคลื่อนไปด้วยความเข้าใจ มากกว่าความเคยชิน และความทุกข์จะค่อยๆเผยให้เห็นรากของตนเองอย่างชัดเจน โดยไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องฝืน และไม่ต้องสร้างสิ่งใดขึ้นมาใหม่
กระแสที่ไม่ต้องต่อต้าน อารมณ์เป็นสิ่งที่เคลื่อนไหวอยู่ก่อนการเลือก ก่อนการตัดสิน และก่อนการให้ความหมายใดๆแก่ชีวิต ทุกครั้งที่มีการกระทบ ไม่ว่าจะเป็นภาพ เสียง กลิ่น รส สัมผัส หรือคิดขวัญ การสั่นสะเทือนภายในย่อมเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ สิ่งนั้นไม่ได้ขออนุญาต และไม่ได้รอความพร้อม อารมณ์จึงไม่ใช่แขกที่ถูกเชิญ แต่เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นตามลำดับของเหตุปัจจัย การไม่เข้าใจความจริงข้อนี้ทำให้หลายชีวิตเผลอสร้างความขัดแย้งกับสิ่งที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง เมื่ออารมณ์เกิด ก็รีบตีความ รีบตัดสิน แล้วรีบสวมบทบาท ให้มันกลายเป็นเรื่องใหญ่ ทั้งที่แท้จริงแล้ว อารมณ์เป็นเพียงการตอบสนองของธรรมชาติ ที่ยังไม่ได้รับรู้ตามความเป็นจริง ความเข้าใจผิดที่ฝังลึก คือการเชื่อว่าอารมณ์ต้องถูกจัดการทันที ต้องถูกควบคุม หรืออย่างน้อยต้องถูกเปลี่ยนให้เป็นอย่างอื่น ความคิดเช่นนี้ทำให้ใจเร่งรีบ และความเร่งรีบทำให้การเห็นผิดเพี้ยน เมื่อใจเข้าไปแทรกแซงเร็วเกินไป การรับรู้จึงไม่สมบูรณ์ สิ่งที่เกิดขึ้นจริงถูกบดบังด้วยความอยากให้เป็นอย่างที่คิดว่าควรจะเป็น จากจุดนี้เองที่ความตึงเครียดเริ่มก่อตัว เพราะการพยายามควบคุมอารมณ์ คือการพยายามควบคุมสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว และเมื่อควบคุมไม่ได้ ใจก็เริ่มกล่าวโทษตนเอง กล่าวโทษสถานการณ์ หรือกล่าวโทษผู้อื่น วงจรของความทุกข์จึงเริ่มหมุนโดยไม่รู้ตัว ธรรมะที่กล่าวว่าไม่ต้องห้ามอารมณ์ แค่ไม่ตามมัน ไม่ได้ชี้ให้เพิกเฉยต่อความรู้สึก แต่ชี้ให้เห็นความจริงว่า อารมณ์ไม่มีอำนาจในตัวมันเอง อำนาจทั้งหมดเกิดจากการให้ค่า การให้บทบาท และการให้ความสำคัญเกินกว่าความเป็นจริง เมื่ออารมณ์โกรธเกิดขึ้น หากไม่มีการตาม โกรธก็เป็นเพียงพลังหนึ่งที่ปรากฏแล้วเปลี่ยนไป แต่เมื่อมีการตาม โกรธจะถูกขยาย ถูกเติมเรื่องราว และถูกทำให้ยาวนานกว่าที่ควรจะเป็น
การไม่ตามจึงไม่ใช่การตัดขาด แต่เป็นการไม่ต่อเชื้อให้สิ่งนั้นลุกลาม
อารมณ์ทุกชนิดมีลักษณะร่วมกัน คือไม่มั่นคง ไม่อยู่ในอำนาจ และไม่สามารถรักษาไว้ตามใจต้องการ สุขก็เปลี่ยน ทุกข์ก็เปลี่ยน เฉยก็เปลี่ยน การเห็นความจริงข้อนี้ไม่ได้ทำให้อารมณ์หมดความหมาย แต่ทำให้ใจไม่หลงยึด เมื่อไม่ยึด ใจก็ต้องไม่แบก เมื่อไม่แบก การเคลื่อนไหวของชีวิตจึงเบาลง อารมณ์ยังคงเกิดตามธรรมชาติ แต่ไม่ถูกยกระดับให้เป็นตัวตนหรือชะตากรรม การไม่ตามอารมณ์จึงเป็นการคืนความเป็นธรรมชาติให้ทั้งอารมณ์และใจ หลายครั้ง ความทุกข์ไม่ได้เกิดจากอารมณ์รุนแรง แต่เกิดจากการคิดซ้ำ การเล่าเรื่องซ้ำ และการตอกย้ำความรู้สึกเดิมอย่างไม่รู้จบ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นผลของการตาม เมื่อใจเริ่มเห็นว่า อารมณ์ไม่จำเป็นต้องถูกอธิบาย ไม่จำเป็นต้องถูกแก้ไข และไม่จำเป็นต้องถูกใช้เป็นฐานของการตัดสินใจทุกครั้ง ความเงียบภายในจะเริ่มปรากฏ ความเงียบนั้นไม่ได้เกิดจากการทำให้ว่าง แต่เกิดจากการไม่เพิ่มสิ่งที่เกินจำเป็นลงไปในสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว
กระแสของอารมณ์จึงไม่ใช่สิ่งที่ต้องกลัว และไม่ใช่สิ่งที่ต้องเอาชนะ หากแต่เป็นสิ่งที่ควรถูกรู้ตามลำดับของมันเอง เมื่อไม่ต่อต้านและไม่ไหลตาม ใจจะเริ่มเห็นจังหวะของชีวิตชัดขึ้น เห็นว่าหลายสิ่งเกิดขึ้น ดำเนินไปและคลี่คลาย โดยไม่ต้องมีการเข้าไปเป็นผู้ควบคุม ความเข้าใจเช่นนี้ไม่ทำให้ชีวิตหยุดนิ่ง แต่ทำให้การเคลื่อนไหวของชีวิตไม่ถูกลากไปด้วยแรงที่ไม่จำเป็น และนี่คือจุดเริ่มต้นของการอยู่กับอารมณ์อย่างไม่เป็นทุกข์ โดยไม่ต้องเปลี่ยนแปลงสิ่งใดให้ผิดไปจากธรรมชาติของมัน
อำนาจที่ถูกมอบให้โดยไม่รู้ตัว อารมณ์ไม่ได้มีพลังเหนือชีวิตตั้งแต่ต้น แต่พลังนั้นค่อยๆก่อตัวขึ้นจากการยินยอมภายในอย่างเงียบงัน เมื่ออารมณ์หนึ่งเกิดขึ้น หากถูกมองเป็นเรื่องสำคัญ เป็นสัญญาณเตือน หรือเป็นตัวแทนของความจริงทั้งหมด ใจจะค่อยๆมอบอำนาจให้โดยไม่รู้ตัว จากเพียงความรู้สึกชั่วคราว กลายเป็นเหตุผล จากเหตุผลกลายเป็นการตัดสิน และจากการตัดสินกลายเป็นการกระทำ วงจรนี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนหลายชีวิตเข้าใจผิดว่าอารมณ์คือผู้นำทางที่เชื่อถือได้ ทั้งที่แท้จริงแล้ว อารมณ์เป็นเพียงผล ไม่ใช่ผู้รู้ผล และไม่ใช่ผู้เห็นภาพทั้งหมดของความเป็นจริง เมื่ออารมณ์ถูกยกขึ้นเป็นศูนย์กลาง ใจจะเริ่มจัดโลกให้สอดคล้องกับอารมณ์นั้น สิ่งที่เห็นจะถูกเลือก สิ่งที่ได้ยินจะถูกตีความ และสิ่งที่นึกคิดจะถูกดึงมาเสริมความรู้สึกเดิม ความเป็นจริงที่กว้างจึงถูกบีบให้แคบลง เหลือเพียงมุมเดียว มุมที่อารมณ์ต้องการให้เห็น จากจุดนี้เองที่ความลำเอียงเกิดขึ้นโดยไม่ตั้งใจ และความทุกข์จำนวนมากไม่ได้มาจากเหตุการณ์ตรงหน้า แต่มาจากภาพของเหตุการณ์ที่ถูกอารมณ์ปรุงแต่งขึ้นมาใหม่
การไม่ตามอารมณ์ คือการหยุดการมอบอำนาจในระดับลึก ไม่ใช่การปฏิเสธความรู้สึก แต่เป็นการไม่ยอมให้อารมณ์กลายเป็นผู้ตัดสินความจริง เมื่ออารมณ์เกิด ใจไม่จำเป็นต้องรีบเชื่อ ไม่จำเป็นต้องรีบสรุป และไม่จำเป็นต้องรีบเคลื่อนไหว ความนิ่งในลักษณะนี้ไม่ใช่ความเฉื่อย แต่เป็นความระมัดระวังต่อการให้คุณค่าเกินจริง กับสิ่งที่ยังไม่ผ่านการรับรู้ครบถ้วน อารมณ์ที่ไม่ได้รับการตาม จะเผยให้เห็นธรรมชาติของมันอย่างชัดเจน คือ เกิดขึ้น เปลี่ยนแปลง และคลี่คลาย การเห็นเช่นนี้ไม่ได้เกิดจากการวิเคราะห์ แต่เกิดจากการไม่เข้าไปขัดจังหวะ เมื่อไม่มีการเติมเรื่อง ไม่มีการต่อความ และไม่มีการสร้างบทบาทใหม่ให้อารมณ์ สิ่งที่เคยดูใหญ่จะเริ่มเล็กลง สิ่งที่เคยหนักจะเริ่มเบา ไม่ใช่เพราะถูกลดค่า แต่เพราะถูกมองตามความเป็นจริง
หลายครั้งชีวิตรู้สึกติดกับดัก เพราะอารมณ์เดิมๆกลับมาในรูปแบบคล้ายเดิม ทำให้เข้าใจผิดว่าไม่เคยก้าวหน้า แต่หากมองให้ลึก จะเห็นว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่การเกิดซ้ำ แต่อยู่ที่การตามซ้ำ เมื่อการตามเริ่มลดลง แม้อารมณ์จะเกิดในลักษณะคล้ายเดิม ผลลัพธ์ภายในจะไม่เหมือนเดิม ใจจะไม่ถูกพาไปไกลเหมือนก่อน และความทุกข์จะไม่ถูกขยายจนเกินความจริง อำนาจของอารมณ์จึงไม่ได้อยู่ที่ความรุนแรง แต่อยู่ที่ความเชื่อ เมื่อใดที่ความเชื่อเริ่มคลาย เมื่อนั้นอารมณ์จะกลับไปเป็นเพียงสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นในกระแสชีวิต ไม่ใช่ผู้กำหนดทิศทางทั้งหมด การไม่ตามอารมณ์จึงไม่ใช่การทำให้ชีวิตจืดชืด แต่เป็นการคืนอำนาจการมองเห็นให้กับใจ เมื่อใจไม่ถูกครอบงำด้วยสิ่งที่เกิดขึ้นชั่วคราว ความชัดเจนจะเริ่มปรากฏ และความเป็นอิสระจะค่อยๆเปิดพื้นที่ของมันออกมาอย่างเงียบงัน
ช่องว่างระหว่างการเกิดและการพาไป
อารมณ์ทุกชนิดไม่ได้พาใครไปในทันที หากไม่มีการเปิดทางให้ อารมณ์เกิดขึ้นก่อนการกระทำเสมอ แต่การกระทำจะเกิดขึ้นต่อเมื่อใจยินยอม ช่องว่างระหว่างสองสิ่งนี้มักถูกมองข้าม เพราะความคุ้นเคยทำให้การเกิดและการตามดูเหมือนเป็นเรื่องเดียวกัน ทั้งที่แท้จริงแล้วมีช่วงสั้นๆช่วงหนึ่งซ่อนอยู่ เป็นช่วงที่ใจสามารถยืนอยู่โดยไม่ต้องเลือกข้าง ช่วงนั้นไม่ใช่พื้นที่ของการตัดสิน แต่เป็นพื้นที่ของการรู้ หากช่องว่างนี้ไม่ถูกเห็น ใจจะถูกพาไปอย่างรวดเร็ว จนไม่ทันสังเกตว่ากำลังถูกอารมณ์นำทาง ความเร่งรีบคือสิ่งที่ปิดบังช่องว่างนี้ได้ดีที่สุด เมื่ออารมณ์แรง ความคิดจะวิ่งตามอย่างรวดเร็ว ภาพจำจากอดีตจะถูกดึงมาใช้ทันที เพื่อยืนยันความรู้สึกที่เกิดขึ้น สิ่งเหล่านี้ทำให้ดูเหมือนว่า อารมณ์มีเหตุผลครบถ้วน ทั้งที่เหตุผลนั้นถูกคัดเลือกมาแล้วตามความรู้สึกเดิม การไม่ตามอารมณ์จึงไม่ใช่การหยุดความรู้สึก แต่เป็นการไม่เร่งสรุปจากข้อมูลที่ยังไม่ครบ เมื่อใจไม่รีบเข้าไปในอารมณ์ ช่องว่างจะเริ่มขยาย ไม่ใช่เพราะมีใครทำให้มันใหญ่ขึ้น แต่เพราะไม่มีใครเข้าไปบีบมันให้หายไป ในช่องว่างนี้ ความจริงหลายด้านเริ่มปรากฏ เห็นว่าความรู้สึกเป็นเพียงส่วนหนึ่งของประสบการณ์ ไม่ใช่ทั้งหมด เห็นว่าความคิดที่ตามมาเป็นเพียงการตอบสนอง ไม่ใช่คำอธิบายสุดท้ายของสิ่งที่เกิดขึ้น และเห็นว่าการกระทำไม่จำเป็นต้องเกิดทันทีเพื่อพิสูจน์ความรู้สึกนั้น อารมณ์ที่ไม่ได้รับการตามจะเริ่มเผยรูปแบบของตนเอง เหมือนเมฆที่เคลื่อนผ่านท้องฟ้า หากไม่มีใครชี้ให้ดู เมฆก็เป็นเพียงสิ่งที่ผ่าน แต่หากมีการตั้งชื่อ ตีความ และเล่าเรื่อง เมฆจะกลายเป็นสัญญาณของพายุหรือความหวัง ทั้งที่ในความเป็นจริง เมฆกำลังทำหน้าที่ของมันตามธรรมชาติ การไม่ตามอารมณ์จึงเป็นการหยุดการสร้างเรื่องเพิ่มเติมให้กับสิ่งที่ยังไม่ต้องการคำอธิบาย
หลายชีวิตเข้าใจผิดว่าการไม่ตามอารมณ์คือการเพิกเฉยต่อความจริง แต่แท้จริงแล้วคือการเปิดโอกาสให้ความจริงปรากฏโดยไม่ถูกบิดเบือน เมื่อไม่มีการเร่งตัดสิน ใจจะเห็นผลของอารมณ์ต่อร่างกาย ต่อความคิด และต่อการรับรู้ได้ชัดขึ้น เห็นว่าความตึง ความหนัก หรือความวุ่นวาย ไม่ได้มาจากเหตุการณ์ตรงหน้าเพียงอย่างเดียว แต่มาจากการตอบสนองภายในที่เกิดขึ้นซ้ำๆโดยไม่รู้ตัว ช่องว่างระหว่างการเกิดและการพาไป จึงเป็นจุดสำคัญที่ทำให้ชีวิตไม่ต้องเดินตามรอยเดิม เมื่อช่องว่างนี้ถูกรู้ ไม่ใช่ถูกสร้าง ใจจะเริ่มมีที่ยืนที่ไม่ถูกดูดเข้าไปในกระแส อารมณ์ยังเกิดเหมือนเดิม เหตุการณ์ยังดำเนินเหมือนเดิม แต่การเคลื่อนไหวภายในจะเปลี่ยนไปอย่างชัดเจน ความทุกข์จะไม่ถูกลากยาว และการกระทำจะไม่ถูกเร่งโดยแรงที่ยังไม่ผ่านการเห็นตามความเป็นจริง
ใจที่ไม่รับบทบาท อารมณ์แต่ละชนิด มักมาพร้อมบทบาทที่เชื้อเชิญให้ใจเข้าไปสวมใส่ ความโกรธเชื้อเชิญให้เป็นผู้ถูกกระทำ ความกลัวเชื้อเชิญให้เป็นผู้ตกอยู่ในอันตราย ความยินดีเชื้อเชิญให้เป็นผู้ได้ครอบครอง และความเศร้าเชื้อเชิญให้เป็นผู้สูญเสีย บทบาทเหล่านี้ดูเหมือนจะช่วยอธิบายประสบการณ์ แต่ในขณะเดียวกันก็ผูกมัดใจไว้กับมุมมองเดียว เมื่อใจรับบทบาทใดบทบาทหนึ่ง โลกทั้งใบจะถูกจัดวางใหม่ เพื่อสนับสนุนบทนั้นโดยอัตโนมัติ และความเป็นไปได้อื่นจะค่อยๆเลือนหายไป การไม่ตามอารมณ์ในระดับลึก คือการไม่รับบทบาทที่ถูกเสนอเข้ามา ไม่ใช่เพราะบทบาทนั้นผิด แต่เพราะใจไม่จำเป็นต้องจำกัดตัวเองอยู่ในกรอบเดียว อารมณ์อาจเกิดพร้อมความรู้สึกของการถูกกระทบ แต่ใจไม่จำเป็นต้องกลายเป็นผู้ถูกกระทบอย่างสมบูรณ์แบบ การไม่รับบทบาทเปิดพื้นที่ให้ใจเห็นเหตุการณ์ในมิติที่กว้างกว่า เห็นทั้งการกระทำ ผลกระทบ และเงื่อนไขที่ซับซ้อน โดยต้องยึดติดกับตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่ง
เมื่อใจไม่รีบรับบทบาท การเล่าเรื่องภายในจะค่อยๆเบาลง เรื่องราวที่เคยถูกเล่าซ้ำเพื่อยืนยันตัวตนจะเริ่มขาดแรงสนับสนุน ความคิดยังคงเกิด แต่ไม่ถูกดึงมาใช้เป็นเครื่องมือในการสร้างภาพของผู้กระทำหรือผู้ถูกกระทำ ความรู้สึกยังคงมีอยู่ แต่ไม่ถูกยกให้เป็นข้อสรุปของความจริงทั้งหมด จากจุดนี้เองที่ความอ่อนโยนภายในเริ่มปรากฏ เพราะเมื่อไม่ต้องปกป้องบทบาท ใจก็ไม่ต้องแข็งกร้าว
การไม่รับบทบาทไม่ได้ทำให้ใจอ่อนแอ ตรงกันข้าม ใจจะมีความมั่นคงมากขึ้น เพราะไม่ถูกสั่นคลอนตามการเปลี่ยนแปลงของอารมณ์ เมื่อบทบาทไม่ถูกสวม ใจจะเริ่มเห็นการเคลื่อนไหวของอารมณ์อย่างตรงไปตรงมา เห็นว่าความแรงลดลงได้เองเมื่อไม่มีการต่อความ เห็นว่าความคิดบางอย่างดับไปเองเมื่อไม่ได้รับการใช้งาน และเห็นว่าความสงบไม่ได้อยู่ไกล แต่ถูกบดบังด้วยการแสดงบทซ้ำๆที่ไม่จำเป็น
หลายครั้ง ความขัดแย้งภายในเกิดจากการสลับบทบาทอย่างรวดเร็ว ระหว่างผู้ถูกต้องและผู้ผิด ระหว่างผู้เข้มแข็งและผู้เปราะบาง การไม่ตามอารมณ์ช่วยให้ใจไม่ต้องสลับไปมาอย่างเหนื่อยล้า เมื่อไม่มีการยึดบทบาท ใจจะเริ่มพักอยู่กับความเป็นจริงที่เปลี่ยนแปลงได้ โดยไม่ต้องนิยามตนเองใหม่ทุกครั้งที่อารมณ์เปลี่ยน ใจที่ไม่รับบทบาทจึงเป็นใจที่เปิดกว้าง ไม่ถูกบังคับให้ตอบสนองตามรูปแบบเดิม อารมณ์ยังคงทำหน้าที่ของมัน เหตุการณ์ยังคงดำเนินไป แต่ใจไม่ถูกดึงเข้าไปเป็นตัวละครหลักในทุกฉาก ความเบาและความชัดเจนจะเริ่มปรากฏอย่างเงียบงัน
การอยู่ร่วมโดยไม่ถูกกลืน เมื่ออารมณ์ไม่ถูกห้ามและไม่ถูกตาม ความสัมพันธ์ระหว่างใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น จะเปลี่ยนไปอย่างเงียบงัน ใจไม่ได้แยกตัวออกจากชีวิต และไม่ได้ถอยหนีจากประสบการณ์ แต่เริ่มอยู่ร่วมกับทุกสิ่งโดยไม่ถูกกลืนเข้าไป การอยู่ร่วมในลักษณะนี้ไม่ต้องอาศัยความพยายามพิเศษ เพราะไม่ได้เป็นการทำสิ่งใหม่ แต่เป็นการเลิกทำสิ่งซ้ำซ้อน ใจไม่ต้องคอยตรวจสอบว่าอารมณ์ดีหรือไม่ดี ไม่ต้องรีบจัดวางตำแหน่งให้ตนเอง และไม่ต้องเร่งหาคำตอบให้กับทุกความรู้สึกที่ผ่านเข้ามา เมื่อไม่ตามอารมณ์ ความจริงของชีวิตจะเริ่มปรากฏในรูปแบบที่เรียบง่ายขึ้น เห็นว่าความเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องปกติ เห็นว่าความไม่แน่นอนเป็นส่วนหนึ่งของการมีอยู่ และเห็นว่าความพยายามจะยึดให้อยู่กับที่ต่างหากที่ทำให้ใจเหนื่อย ความเข้าใจเช่นนี้ไม่ได้เกิดจากการคิด แต่เกิดจากการเห็นซ้ำๆว่า อารมณ์ทุกชนิดไม่สามารถคงสภาพเดิมได้ ไม่ว่าจะแรงเพียงใด หรือดูสำคัญเพียงใด
การไม่ตามอารมณ์ทำให้ใจเริ่มเชื่อในความเป็นไปของธรรมชาติมากขึ้น เชื่อว่าบางสิ่งคลี่คลายได้เองเมื่อไม่ถูกแทรกแซง เชื่อว่าความสงบไม่ได้ต้องการเงื่อนไขพิเศษ และเชื่อว่าปัญญาไม่ได้เกิดจากการคิดมาก แต่เกิดจากการไม่บดบังสิ่งที่กำลังเป็นอยู่ เมื่อความเชื่อนี้หยั่งราก ใจจะไม่ตื่นตระหนกกับการเกิดของอารมณ์ และไม่รีบฉลองกับการดับของมัน ทุกอย่างถูกมองเป็นกระบวนการที่เคลื่อนไหวตามเหตุปัจจัย ชีวิตที่ไม่ถูกอารมณ์นำทาง จะไม่ใช่ชีวิตที่ราบเรียบไร้คลื่น แต่เป็นชีวิตที่มีพื้นที่ภายในรองรับคลื่นเหล่านั้นได้ เมื่อคลื่นมา ใจไม่ต้องหนี เมื่อคลื่นแรง ใจไม่ต้องต้าน และเมื่อคลื่นสงบ ใจไม่ต้องยึด ความสมดุลลักษณะนี้ไม่ได้ทำให้ชีวิตห่างไกลจากความเป็นมนุษย์ แต่ทำให้ความเป็นมนุษย์ไม่ถูกบีบคั้นด้วยแรงที่เกินจำเป็น
ในที่สุด การไม่ห้ามและไม่ตาม จะค่อยๆหลอมรวมเป็นวิถีของการอยู่ การอยู่ที่ไม่ต้องเลือกข้างกับสิ่งที่เกิดขึ้น การอยู่ที่ไม่ต้องพิสูจน์ความถูกต้องของความรู้สึก และการอยู่ที่ไม่ต้องรีบไปถึงจุดหมายใดเป็นพิเศษ อารมณ์ยังคงเกิดตามธรรมชาติ เหตุการณ์ยังคงดำเนินไปตามเงื่อนไข แต่ใจจะเริ่มรู้จักการพักอยู่กับสิ่งที่เป็น โดยไม่ต้องเข้าไปครอบครอง และไม่ต้องผลักไส นี่ไม่ใช่จุดจบของอารมณ์ แต่เป็นจุดที่อารมณ์ไม่สามารถกำหนดขอบเขตของใจได้อีกต่อไป และความเป็นอิสระจะเริ่มปรากฏอย่างเป็นธรรมชาติในทุกขณะของการดำเนินชีวิต